LifeMaxPlan แผนธุรกิจจาก UnileverLife ที่ให้คุณได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ และในตอนนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าการสร้างรายได้เสริมแบบง่ายๆ Simple เขาทำกันยังไง รายได้สร้างไม่ยากเลยครับ เพราะเมื่อคุณลงทะเบียนเป็นสมาชิก UnileverLife ในฐานะของ Business Partner แล้ว คุณก็เตรียมตัวรับรายได้จากการบอกต่อผลิตภัณฑ์ไปยังเพื่อนๆ หรือผู้คนที่คุณรู้จักด้วยวิธีง่ายๆ กับ Shop and Share เพียงแค่คุณใช้สินค้า แชร์ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจไปยังช่องทางต่างๆ ทั้งการแนะนำบอกต่อ หรือการใช้โซเชียลช่วยกระจายความประทับใจของคุณไปยังวงกว้าง ทั้งโพสต์ทั้งรีวิว ในแบบที่เป็นตัวคุณเอง Shop and Share สร้างรายได้จากความชื่นชอบของคุณ ด้วยโบนัส Shop and Share 5% ทันทีที่มีการสั่งซื้อสินค้า ด้วยวิธีการง่ายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการรักษายอด ข้อแรก ให้เพื่อนของคุณลงทะเบียนเป็น brand fan ของ UnileverLife ข้อ 2 เมื่อเพื่อนสมาชิก brand fan สั่งซื้อสินค้าภายใต้การแนะนำของคุณ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับโบนัส Shop and Share เข้ากระเป๋า 5% ยิ่งแนะนำมาก โบนัสก็ยิ่งมากด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ จากสินค้ายอดฮิตมากี่พลัสที่มีราคาขายสมาชิกอยู่ที่ 9,600 บาท หากลบ VAT แล้วนำมาคูณ 5%ได้เท่าไหร่ ก็คือจำนวนเงินที่จะกลับมาเข้ากระเป๋าของเรา รักสินค้าตัวไหน แชร์สินค้าตัวนั้น มีการสั่งซื้อเมื่อไหร่ รับเงินเข้ากระเป๋าง่ายๆ ทันที และจะดีมากขึ้นอีก ถ้าเพื่อนของคุณอยากได้รับโบนัส Shop and Share ก็ให้เปลี่ยนสถานะจาก brand fan เป็น Business Partner เพื่อนๆคุณก็จะได้รับโบนัสเช่นเดียวกันกับคุณ ยิ่งคุณแชร์ออกไปมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณและเพื่อนจะได้รับโบนัสกลับมา ก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นกับ Shop and Share จาก UnileverLife บอกแล้วไงว่าโบนัสเนี้ยได้ง่ายจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้แบบ Simple ที่คุณและเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆ จากการบอกต่อความประทับใจของสินค้า ไม่ต้องวุ่นวายสร้างแบรนด์เองให้เหนื่อย ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าจำนวนมาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปจัดส่ง เพราะทุกอย่างนี้ UnileverLife เคลียร์ให้ทุกขั้นตอน และทั้งหมดนี้คือหัวใจสำคัญที่ UnileverLife ดีไซน์อนาคตให้คุณเลือกรับได้ ในแบบไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการจากแผนรายได้ LifeMaxPlan ที่ให้คุณได้ง่ายจริงๆ แต่ถ้าคุณยังมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ก็สามารถติดตามการสร้างรายได้แบบได้มาก และได้จริงในตอนต่อไปได้เลยนะครับ UnileverLife เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต